สำหรับวิธีการเติมด้วย True Wallet Gift นะครับ ให้ทุกคนเข้าสู่ระบบก่อนนะครับ ไปที่เมนูเข้าสู่ระบบ แล้วก็กรอกอีเมล password ของตัวเองนะครับ เข้าสู่ระบบเลย ใครไม่มีก็สมัครด้วยนะครับ แต่ผมจะล็อกอินด้วย Facebook นะครับ โอเค พอล็อกอินเสร็จแล้วเนี่ย ก็ไปที่เมนูเติมเงินนะครับ แล้วก็มาเลือกที่ TrueMoney Wallet Gift นะครับ กดเลือกช่องทางนี้นะครับ ทีนี้ให้ทุกคนนะครับ เปิดแอป True Wallet ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะ share screen ให้ดูนะครับ ทีนี้ทุกคนเข้ามาในแอป TrueMoney Wallet แล้วนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยหาหาเมนูนะครับ ที่มันเป็นส่งซองของขวัญแบบนี้นะครับ ถ้า iOS เนี่ยมันจะอยู่ด้านบนนะครับ ส่วน Android เนี่ยต้องต้องลองหาดูนะครับ มันน่าจะอยู่แถวๆรายการโปรดนี่แหละ ต้องลองหาดูนะครับ ทีนี้ให้ทุกคนเนี่ยกดไปที่ส่งซองของขวัญนะครับ แล้วก็ใส่จำนวนเงินนะครับที่อยากจะเติมนะครับ แต่ทีนี้ผมจะทดลอง สิบ บาทนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนเลือกนะครับ ประเภทการใส่ซองเนี่ย ให้เป็นแบบแบ่งจำนวนเงินเท่ากันนะครับ แล้วก็กรอกจำนวนคนที่รับซองนะครับหนึ่งคนนะอ่ะทวนอีกครั้งนะครับ ก็ใส่จำนวนเงินนะครับอ่าแล้วก็แบ่งจำนวนเงินเท่ากันแล้วก็หนึ่งคนนะครับ ตามนี้เลย แล้วก็กดสร้างซองของขวัญได้เลยนะครับ กดตรงนี้ชึบโอเค แล้วก็กดยืนยันนะครับ ทีนี้เราก็จะได้ไอ้เจ้าลิงก์ซองของขวัญมานะครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยคัดลอก แล้วก็เอาไปใส่ที่หน้าเว็บตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแชร์ไปให้ตัวเองก่อนนะแชร์ให้ตัวเองแป๊บนึงอ่าโอเคผมผมแชร์ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมไปก๊อปลิงก์มาก่อนโอเค ผมก็จะก๊อปลิงก์มานะก๊อปลิงก์มาเสร็จแล้วก็เอามาใส่ในหน้าเว็บนะครับ ตรงนี้นี่นะครับอ่าเสร็จแล้วก็กดเติมเงินนะครับตึมอ่าทำรายการสำเร็จนะครับ เสร็จแล้วก็กด refresh ดูนะครับ เพื่อดูว่ายอดเงินเนี่ยมันอัปเดตหรือเปล่านะครับ มันเพิ่มมันจริงไหมอะไรเงี้ย กดปุ๊บเห็นไหมครับ เงินก็จะเพิ่มมา สิบ บาท ก็มีประวัติการเติมด้วยนะครับ บอกอ่าสำหรับวิธีการเติมด้วย TrueMoney Wallet นะครับ แบบซองของขวัญเนี่ย ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ